สวัสดี FC แฟนช่องนะคะ ช่องลีลี่พากินพาเที่ยววันนี้ เราอะทำผักสลัดปลูกผักสลัดนะคะ วันนี้จะพามา ดูกล่อง ปลาแซลมอนนะ เมื่อวานแอดไปกินแซลมอนเนาะ ไปร้านชูชิ ก็ไปเจอกล่องแซลมอนได้มา7ใบนะคะ เราจะมาล้างกล่องกันนะคะ เนี่ย ทำไมเราถึงต้องล้างกล่องปลาแซลมอนที่เราซื้อมานะคะ มันเหม็นนะคะ อันดับหนึ่งอะคือมันเหม็น เพราะว่าเขาแช่ปลามาเนาะเขาไม่ได้ล้างนะ อันนี้เขาไม่ได้ล้างมานะ ก็ประมาณนี้นะคะเนี่ย มดก็จะเต็มประมาณนี้ค่ะ มีแต่มดนะคะเนี่ยค่ะ มดทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเราไม่ล้างมดก็จะขึ้นนะเนี่ย แล้วก็เหม็นด้วยเนี่ยเป็นคราบน้ำที่เขาแช่ปลามานะ แต่กล่องนี้เขาเจาะรูมานะคะ ทุกคนก็ไม่เป็นไรนะ เราไม่ได้ใช้รูหรือไม่ใช้รูนะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ค่ะ เพราะว่า มันเหม็นมากนะ เพราะว่าเมื่อคืนนี้แอดอาศัยรถมามันเหม็น เนี่ยดูดิมีแต่มดมดเต็มไปหมดเลยดู ถ้าเราไม่ล้างนะ มันก็จะมดก็จะขึ้นผักเรานะ นี่ มันคาบนะแล้วก็เหม็นด้วยนะ เราต้องล้างนะ ไม่ล้างไม่ได้เหม็น เนี่ย ดูมดก่อน ดูมดก่อนนี่มดทั้งนั้นเลย นะไม่งั้น มดก็จะขึ้นผักเรานะนี่ ได้มาทั้งหมด7กล่องนะทุกคนนะ กล่องใบละ20 บาท บังเอิญมีไม่มีใครไปซื้อ เรามาล้างกล่องกันค่ะ นี่แอดใช้แฟบล้างเลยค่ะ แฟบมันจะมีกลิ่นแรงนะมดไม่ขึ้นนะ จะใช้แฟบล้างเลยค่ะ ล้างกันเลย สกอตไบรท์เขียวๆเลยค่ะ ถ้าไม่ล้างนะมดเต็มเลย มันเหม็น เรียบร้อย เฮ้ยนี่ฝาแตกก็ไม่ได้ดูเลย ทำไง ไม่ได้ดูฝาแตก เช้ามายังไม่ได้อาบน้ำเลย ล้างกล่องก่อนนะ นี่นะกล่องแซลมอน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ดูมดก่อนค่ะนี่มดเพียบเลยนี่ เพียบเลยนะนี่ นี่มันมาตอม กลิ่นคาวเหม็นมากเลย นะนี่ ไม่งั้นผักเราก็โดนมดพวกนี้เลยขึ้นไปกัดไปกินนะนี่ ฝาก็เต็มเลย มดเยอะ ล้างก่อนนะคะ ล้างกันเลยค่ะ ถูแป๊บเสร็จแล้ว ล้างตากแดด มันเหม็นมากนะทุกคนนะถ้าไม่ล้างไม่ได้หรอกมดตอม อันนี้ฝาแตกนะ ใช้ได้เลย แล้วก็พลิกนะ ฝาแตก ถึงเราจะซื้อมาจากในแอปก็ต้องล้างนะทุกคนเขาไม่ได้ล้างให้นะ เราต้องมาล้างเองเหม็นวันนั้นแอดซื้อมา3 ใบเอ้ย4 ใบ ก็ต้องเอามาล้างเหมือนเดิม ถ้ามันจะเป็นน้ำปลาที่เขาแช่มานะมันเหม็น มันก็ไม่ได้สมบูรณ์ทุกใบนะทุกคนนี่ก็แหว่งนะเนี่ยฝาแหว่ง นี่ฝาแหว่งนะ ก็ไม่เป็นไรนะ ฝาแหว่งฝาแตกมีหมด เสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปผึ่งแดดให้แห้งก่อนนะ นี่ เสร็จเรียบร้อยทุกคน นี่ค่ะ ไปตากแดดไว้นะ ฆ่าเชื้อด้วย อุ้ย อุ้ย แมวเอาหนูมากินดูดิ ไม่รู้แมวใครนะ โอ้โห 2 ตัวแล้วเอาหนูมาจากไหนวะ ไม่รู้แมวใครมาขี้อยู่ในบ้านทุกวันเลย แล้วเอาหนูมากินเนี่ย ซากหนู นู่น 2 ตัว เจอหลายครั้งแล้วเนี่ย มันเอาหนูมาจากไหนวะ บ้านร้างนี่แน่ๆเลย เพราะบ้านนี้เป็นบ้านร้างนะทุกคนไม่มีคนอยู่นะ เนี่ย แมวน่าจะเอามาจากที่นี่แหละ เสร็จเรียบร้อยนะ ผึ่งเอาไว้นะคะ แห้งแล้วเราค่อยไปเจาะรูฝานะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ แปลงผักรอดนะคะทุกคน นี่ ให้ฝาแห้งก่อนแล้วเราค่อยเอาไปเจาะรู นี่ มือใหม่หัดปลูกตกลงรอดนะคะ อันนี้คือรุ่นแรกนนรุ่นแรก โตแล้วค่ะ รุ่นแรก วันที่ 10 ธันวาคมค่ะนั้นค่ะ ดูนะ วันที่ 10 เข้าไปดู นี่รุ่นแรก นี่ วันที่ 10 ธันวา วันที่ 10 นี่ก็จะ 1 เดือนแล้วนะ มันโตช้าไหมอะทุกคนเนี่ย นะ รออีก 20 วันจะได้กินไหม ลองดูนะ เนี่ย แต่สีแดงโตช้ามากนะ เนี่ย รุ่นต่อมา 17 ธันวา ห่างกัน 1 อาทิตย์อะ แล้วก็มาอันนี้ 19 ธันวาก็ได้ 12 วัน อันนี้ได้ 12 วัน นี่ โอเคค่ะทุกคน มาล้างกล่องให้ดูนะคะ ว่ากล่องปลาแซลมอนมาถึงต้องทำอะไรต้องมาล้างก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะ